ไปไหนแล้วนั่น เห็นแค่ชื่อวะ <laughs> ไม่เห็นคนเห็นแต่ชื่อ ไปไหนเรา อ่าได้เลย ติดตามแล้วใช่ไหมใช่ผมติดตามแล้ว
อืมคนเยอะเกินว่ะ
ย้ายเหรอตรงนี้ก็ได้
อย่างนั้นอ่ะคนมันเยอะเกิน
อ่า เบอร์สามนะเบอร์สามเอาไง เบอร์สามไม่ติดตามด้วย เบอร์สามจากไปแล้วไปกับเครื่องบินลำนั้น เบอร์สามน่าจะ เอ เอฟ เค ไปแล้ว
ข้างล่างจะมีรถไหมถ้าลงไปเลย
เดี๋ยวดู มีพี่สามแยกมีรถแดงอยู่ ใช่ไหม ใช่ มีรถลายไฟด้วย มา จะเอียงทำไมล่ะขึ้นรถ <laughs> ไปยืนเอียงอยู่ <laughs> กด กด ดับเบิลยู กดผิด <laughs> เอ้ย วงอยู่ข้างหลังเราอะพี่
ไม่เป็นไรเรามีรถ
แล้ว เอ เอฟ เค ในวงด้วยนะเบอร์สามอะ
อื้อหือ
<laughs> วงอยู่กับมันพอดีเลย มีเซตมาระเบิดไล่ที่ มีประโยชน์เวลามันแอบอยู่หลังหิน <laughs> เอาไว้ไล่ที่
ปุ่ม
ใช่ เฮ้ย พายุหิมะมาวะพี่
อีกแล้ว
ใช่
ฟูบุกิ
ฟูบุกิมา ไซตามะถูกใจสิ่งนี้ <laughs> ชอบจังเลยก็ชินจินไซตามะกับฟูบุกิ วงมาแล้วนะ ไปเถอะ เพื่อนนะ ถ้าไม่ไปจะมาร์กรถให้แล้วนะ
เดี๋ยวเลยน้ำมันเต็มถัง
สบายสบาย วงอีกสองพัน ไป
ได้ นั่งรถยาวๆ กินยาเยอะ
ดีไม่มีน้ำ เอ่อ พี่จะฝ่าพายุเข้าไปเหรอ
ๆคิดเหรอว่ากูจะทำอย่างนั้น
<laughs> อย่านะ เลือดลดไม่กลัวหรอกแต่มันมองอะไรไม่เห็นเลยนะ <laughs> พายุเคลื่อนมาทางเราด้วย <laughs> ดูใน minimap อ่ะจะเห็นได้ชัดเลยมันขยับมาทางเรา <laughs> โอ้ยพี่บวกไปอีกพันห้าพี่วงหนีไปอีกแล้ว เฮ้ยกระเป๋าเบ็ดหมด ไม่รู้มีคนหรือเปล่า ทิมไปก่อนได้ ไม่น่าจะมีใคร ต้องใช้แฉลงเปิดห้องนะ ถ้ามีแฉลงก็เปิดห้องนี้ได้
ตามสบาย
ต้องหาแฉลงก่อนเนี่ยถ้าจะเปิด ไม่มีมีลูกซองคูณสี่ลูกควัน นี่ <laughs> มาดานฟ้าได้ละ ไม่ไม่มีอะไรเลยดานฟ้า
มีไหม
มีแต่ลูกควันแมกกาซีนสไนระเบิดแล้วก็แฟลช
คนแรก คนไหน
Five minutes later.
อ่านั่นไง วิ่งเล่นกับหมีอยู่
งั้นให้ให้มันเล่นกับหมีต่อไป อย่ายิงหมีนะ
มาละ มาละ เจ็ด
ยิงไล่ที่ไป มันจะเข้าหลังพี่ มันเอามันมันเข้ามันเข้า คนเดียว ตาย ตายแล้วก็หลังอะ ย้ำอะไรขนาดนั้น
อุ๊ย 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 เบอร์สี่โดน
ยิงละ
ยูรี่ สีน้ำตาล เรียบร้อย เอาไหม
อะไรตัวไหน
ชาร์จไหม
ตัวไหน
ชาร์จไหม กิลลี่สีน้ำตาล
ตรงไหน ชา
มาร์ค มาร์ค มาร์คเหลือง
ชาร์จไม่ได้มองไม่เห็น จะเอาอะ เอาไหมตกลงเฮ้ยเฮียมองเห็นมันได้ไงอะ
อืม
เฮ้ยมองเห็นได้ไงอะ มันยิงผมโดนเลยพี่นัดเดียว เฮ้ยสายตาดีเกินไปแล้วพวกมึงอะ ชาร์จต้องชาร์จละถ้างั้นสายตาดีเกินไปว่ะพี่ เกินไปเลย มันอยู่ไหนหมดยัง มีอีกไหม
น่าจะมีอ่ะ
เอาอันนี้ที่ผมยิงโดนไปตอนแรกนี่หว่า วงบีบแล้วเราต้องเข้าวงเราต้องเข้าวง
ไปเลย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 เขาวง
ข้ามถนนไปเลยข้ามถนนไปเลยข้ามถนนไปเลย อยู่ฝั่งนี้ไม่ได้
สามร้อยสามสิบนัด
ใช่ต้องข้ามถนนต้องข้ามถนน ผมเจอหินนะผมจะมาแอบที่หินนะ ระหว่างพายุยังไม่หมดอ่ะ โอเคว่าหินนี้อยู่ได้ เพราะว่าอย่างน้อยเอาพายุเป็นกำบังได้กับหินนี้ โอเค วงอยู่ข้างหน้า เข้าวงต่อไป จะโดนก็ตรงนี้แล้ววะ เหลือกี่คนเหลือสี่คนพี่ แถวนี้เขตหมีใช่ป่ะ แล้วเพื่อนนั่งในรถเนี่ยนะ
ใช่
สบายใจสุดๆเลยเพื่อนเอ้ย เจอแล้วเหรอ
เจอละ ซ้ายกูขวากูขวา
เอ่อ ไม่ไม่เห็นมาร์คผมมองไม่เห็นตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมเห็นแล้วนี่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 ตรงนี้
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
โดน ออกแล้วนะไม่ได้อยู่ที่เดิมละ
เออไอ้เหี้ยหลังเหรอ
ดึงได้ไหม
น่าจะอ๋อโน่นโน่นเออ มีคนยิง ตรงเนี้ยพุ่มนี้ระวังด้วย
ดึงอยู่ โอเคครับผม ล่วงยัง
ยัง
ยังใช่ไหม งั้นเจอ บี แซด ไล่ที่ อ๋อล่วงแล้วล่วงแล้วกิลลี่เหมือนกัน
มาแล้ว
เออมีอีกมีอีกมีอีก สองตัวพี่สองตัวหน้าผมเลย อืม
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
มาร์กไปแล้วมาร์กไปแล้ว ล่างเนินเลยล่างเนินนั่นแหละ เฮ้ยเพื่อนเคาะทีนัดแม่นดีอะ ระเบิดไหลไปได้ไหม เหลือสอง นั่นนะ เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว ข้างล่างข้างล่างนั่นแหละ ไม่ยอมล่วงว่ะ แต่มันต้องเข้าวงหรือเปล่าตรงนั้น
ใช่ มันต้องเข้า
เอ้ยมันปาละมันปาละ เรียบร้อยเอ้ยมันมีกระเป๋าดึงตัวเองด้วยมันมีกระเป๋าดึงตัวเองด้วยสิบวิพี่กระเป๋า
อื้อฮือ
<laughs>